เอาสบายดี เอฟ ซี หมดทุกผู้ทุกคนสำหรับซอง oud ditthavong มื้อนี้สิมาโปรโมททางไปห้าน ຊີ້ນດາດໂບອິ້ງ แล้วก็ตำสารพัดเนาะพี่น้อง ว่าลงเพราะว่าเดี๋ยวนี้ข้าพเจ้ามาตั้งอยู่ตีนภูผาม่านเนาะถ้าผู้ใดได้มา ชมมาเที่ยวเดอะร็อกหรือว่าซิปไลน์ของ ภูผาม่านแล้วก็ได้มา เลาะกินข้าวกินน้ำหรือว่าอยากกินซี้นดาดก็ขอเชิญเลยเนาะ ຮ້ານຊີ້ນດາດໂບອິ້ງຍິນດີຕ້ອນຮັບເນາະ ໃນຫ້າງກໍຈະມີຕາມເມນູເລີຍພີ່ນ້ອງ ເບີໂທຕິດຕໍ່ ຕາມນີ້ເລີຍພີ່ນ້ອງ ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ สี่ เก้า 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 หนึ่ง สี่ เนาะโทรได้เลย สั่งจองไว้ก่อนเนาะ ເສັ້ນທາງກໍເລີ່ມອອກຈາກຕີນພູຜາມ່ານມານີ້ກໍປະມານ ຫ້າຮ້ອຍ ແມັດແລ້ວເນາະ ຂ້າພະເຈົ້າເດີນທາງມາປະມານ ຫ້າຮ້ອຍ ແມັດກໍຈະມາເຈີປ້ອມເລີຍພີ່ນ້ອງ ປ້ອມຈະລາຈອນເນາະຂອງເມືອງຄູນຄຳເຮົາ ອ່າ ຫຼັກໆເມືອງຄູນຄຳເຮົາກໍເປັນເມືອງໜຶ່ງທີ່ກຳລັງພັດທະນາພີ່ນ້ອງ ຫ້ອງລາຫ້ອງການ ກຳລັງພັດທະນາເນາະ ນີ້ເນາະ ສັງເກດງ່າຍໆທີ່ປ້ອມນີ້ພີ່ນ້ອງ ມັນຈະມີປ້ອມຕຳຫຼວດຈະລາຈອນຂອງພວກເຮົາຂອງເມືອງເຮົາເນາະ ຕັ້ງຢູ່ນີ້ ຖ້າເຮົາແຍກແຍກຂວາເນາະ ຖ້າເຮົາແຍກຂວາຈະໄປກອງຫຼໍ່ພີ່ນ້ອງ ເນາະ ຖ້າເຮົາແຍກຂວານີ້ເນາະປ້ອມເພິ່ນ ຖ້າເຮົາໄປເບື້ອງຂວານີ້ຈະໄປກອງຫຼໍ່ພີ່ນ້ອງ ຖ້າເຮົາລ້ຽວຊ້າຍກໍຄືເຂົ້າຕົວເມືອງຄູນຄຳ ແລ້ວກໍ ໄປຫຼັກຊາວເນາະ ລ້ຽວຊ້າຍ ເຮົາຈະລ້ຽວຊ້າຍໄປເລີຍພີ່ນ້ອງ ພໍອອກຈາກນີ້ໄປປະມານ ສາມສີ່ ກິໂລກໍຈະເຖິງຮ້ານຊີ້ນດາດໂບອິ້ງເຮົາເນາະ ເອົາຈັກໜ່ອຍມາຕິດຕາມນຳກັນ ເພາະວ່າມື້ນີ້ຂ້າພະເຈົ້າກໍຊິໄດ້ໄປເອົາເບຍຢູ່ປ້ຳນ້ຳມັນລູກພີ່ເນາະ ເພາະວ່າເພິ່ນຈະມີໃຫ້ລູກສາວເພິ່ນ ຂາຍເບຍ ເປັນເບຍເບຍຂາຍສົ່ງເບຍເນາະ ລາຄາສົ່ງ ຄືລູກພີ່ມາວໍລະສານເພິ່ນຈະເຮັດ ກວດເຊັກລົດຄົບວົງຈອນພີ່ນ້ອງ ຖ້າຜູ້ໃດ ໄດ້ໄປໄດ້ມາລົດມີບັນຫາມາຫຼິ້ນມາທ່ຽວແຖວນີ້ ຫຼືວ່າ ຄົນແຖວນີ້ລົດມີບັນຫາເນີ້ຍເຊັກ ລົດ ມີພຽບຄົບວົງຈອນເລີຍພີ່ນ້ອງ ເຊັກສູນຖ່ວງລໍ້ ປ່ຽນຖ່າຍນ້ຳມັນເຄື່ອງທຸກຢ່າງ ຖືວ່າໄດ້ ມາດຕະຖານສາກົນພຸ້ນແຫຼະເນາະ ເພາະວ່າ ເຄື່ອງກວດສອບຂອງເພິ່ນລ້ວນແຕ່ເປັນເຄື່ອງທັນສະໄໝເນາະ ຖ້າຜູ້ໃດຢາກໄດ້ເຫຼົ້າໄດ້ເບຍນຳເພິ່ນນີ້ເນາະ ລູກສາວເພິ່ນຊື່ກີ້ເນາະ ເພິ່ນຈະຂາຍເບຍໃນລາຄາສົ່ງ ເອົາຈັກໜ່ອຍ ຮອດ ບ່ອນຂາຍເບຍແລ້ວເຮົາມາເບິ່ງນຳກັນວ່າເພິ່ນມີຫຍັງແດ່ເນາະ ສາມກິໂລເນາະ ເຮົາກໍ ມາຮອດຕົວເມືອງແລ້ວພີ່ນ້ອງ ນີ້ເນາະ ຈະຖ້າຜູ້ໃດມາຫຼິ້ນມາທ່ຽວກໍຢ່າລືມມາແວະພັກແວະ ພັກຜ່ອນຢ່ອນໃຈເນາະກັບບ້ານພັກພອນຈະເລີນນີ້ເນາະ ບ້ານພັກລູກພີ່ອີກຄືກັນພີ່ນ້ອງ ບ້ານພັກເຮຍສີເພິ່ນເນາະ ແຕ່ວ່າມື້ໜ້າຈະຊິມາຣີວິວໃຫ້ເພິ່ນ ແຕ່ວ່າມື້ນີ້ ຂໍອະນຸຍາດໄປເອົາເບຍກ່ອນພີ່ນ້ອງ นี่เนาะที่ข้าพเจ้าเว้าเนาะลูกเพราะว่าลูกพี่เพิ่นจะเช็คกวดสอบรถทุกอย่างทุกประเภทเนาะพี่น้อง เช็คถ่ายน้ำมันของน้ำมันเครื่องมีบ่อนล้างรถล้างล้างเนาะถือว่า สมบูรณ์แบบนี่เพิ่นจะมีบ่อนล้างรถล้างหยังเนาะพี่น้อง อันนี้ศูนย์ ศูนย์รถศูนย์เช็คกวดสอบรถเพิ่นเนาะ นี่แหละรถเพิ่นก็ รถประจำตำแหน่งเพิ่นเนาะไททันห้าแปดห้าเก้านี่แหละพี่น้อง ทั้งในหลากหลายพี่น้องเอ้ยแต่ว่าข้าพเจ้าบ่มีเวลา มื้อหน้าจังสิมาเล่นนำเพิ่นเมื่อวานนี้เพิ่นก็เอาเหล้าเกาหลีไปต้อนพี่น้องขวดหนึ่ง ไว้กินกับปิ้งเนื้อย่างเนื้อ เอาขอเวลาเอาเบียร์ก่อนเด้อพี่น้อง เอาหลังจากเดินทางมาได้ สี่ห้า กิโลเฮาก็เจอทางแยก ทางเอ่อแยกเข้าตลาดเนาะเข้านาหินพี่น้องแต่เก่าก็เป็นบ้านนาหินเมืองคูณคำ แขวงคำม่วนเฮาจะเลี้ยวขวาเข้าไปเลยเลยพี่น้องเพราะว่าอยู่นี่จะเป็นวัดเป็นหยัง นี่เนาะ จะเป็น ตลาดกับปานกลางพี่น้องตลาดชุมชนเนี่ยก็เพิ่นก็ขายเสื้อผ้าขาย โทรทัศน์พัดลมมีหลากหลายก็เป็นเมืองใหญ่สมควรพี่น้องเฉพาะแขวงคำม่วนเฮามีสิบตัวเมืองกับเมืองนี้ก็เป็นเมือง อันดับสี่อันดับห้าเนาะตลาดในตรงนี้ เนาะเพิ่นจะขายเสื้อผ้าขายหยังตัวนี้ เฮาก็เดินทางไปอีกประมาณ เจ็ดร้อยเมตรพี่น้อง จะฮอดเอ่อฮ้านซี้นดาดโบอิงเพิ่น เดินทางไปเลย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อ สุกยูส่งเสริมกันแล้วพี่น้องให้เห็นสถานที่ อีกบ่ดนเพราะว่า ข้าพเจ้าจะเอาลงทางไอ้ แมปเนาะเพื่อให้ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับรู้ ฮ้านซี้นดาดนี่ง่ายขึ้นเนาะมีแต่เข้ามาฮอดนี่แล้วก็ search เข้าไปฮ้านซี้นดาดโบอิง หรือว่าซี้นดาดโบอิงเลยเนาะนี่เนาะ มาฮอดเจ็ดเราก็เจอฮ้านแล้วพี่น้อง เบื้องขวามือนะพี่น้องนี่ ฮ้านซี้นดาดตำสารพัดแต่เป็นตูบเป็นอันนี้แหละพี่น้อง เอาจักหน่อยเฮามาเบิ่งด้านในนำกันพี่น้อง นี่เนาะ เอามาฮอดก็จะสังเกตง่ายๆป้ายอยู่หน้าฮ้านเลยพี่น้อง เป็นฮ้านซี้นดาดกับตำสารพัดเนาะ มาเบิ่งด้านในนำกันพี่น้อง ปกติก็จะมีหลาย หลายโต๊ะอยู่พี่น้องแต่ว่าช่วงโควิดนี่เพิ่นให้ยับโต๊ะออกสองเมตรก็เลยได้จัดโต๊ะใหม่ อันนี้ก็เป็นโซนตู้พี่น้องเนาะเป็นโซนตู้ก็นั่งได้เป็นสิบเลยพี่น้องเพราะว่าข้าพเจ้าเฮ็ดใหญ่เนาะระบบไฟขับเดินเองพี่น้องมีพัดลมมีโต๊ะซีนดาดมีสองโต๊ะพี่น้องมุงด้วยใบข้อตัวนี้มีสองโซนให้เลือกนี่ก็นั่งได้สิบคนคือกันตัวนี้มุงหญ้าพี่น้องเอามาเบิ่งด้านในห้านเลยว่ามีอีหยังอีกมีเบาะนั่งพี่น้องลูกสาวอันนี้ผู้ช่วยเนาะอาจารย์อ้อนเชี่ยวชาญด้านสนุกเกอร์ให้เพิ่นมาเฝ้าสนุกเกอร์เนาะมีต่ำพี่น้องเครื่องต่ำเพิ่นก็ขอเชิญพี่น้องผู้ใดได้ไปได้มาก็มาแวะกินอาหารอยู่ร้านโบอิ้งซี้นดาดได้เนาะหรือว่าประเภทตำส้มตำหยังปลาก็หาเกิดพี่น้องวานนี้ได้มึงซาวปลายโตปลาหางดาบมาเบิ่งด้านในนำกันเนาะถ้าผู้ใดมาเป็นงานอดิเรกพี่น้องตีเป็นตีกินเบียร์เนาะมีสองโต๊ะให้แขกได้ชมใช้ได้ตีผ่อนคลายค่าเวลาเนาะตีกินเบียร์พี่น้องเอ้ยตีกินเบียร์ตีกินตำก็ว่ากันไปเอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามร้านโบอิ้งซี้นดาดด้วยพี่น้องเด้อฝากมาลิ้นมาเที่ยวเบียร์แก้ว สิบพันกีบซี้นดาดก็ห้าสิบตำสามสิบเมนูกับแกล้มทุกอย่างก็สามสิบพันพี่น้องมาติดตามนำกันนี้เดี๋ยวจะเอาเมนูขึ้นให้เป็นให้ชมด้านหลังคลิปด้วยพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็ขอมกขอบใจกับผู้ติดตามเนาะหมดสุขุสุขคนขอให้โชคดีร่ำรวยเนาะสำหรับมื้อนี้ก็สบายดี